สวัสดีครับ ก็วันนี้เรามาดูบรรยากาศการสอบข้อเขียนกันนะครับ
สวัสดีครับมาจากที่ไหนครับ
มาจากฉะเชิงเทราครับ
อันนี้สอบครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกมีแรงบันดาลใจอะไรในการมาสอบตำรวจครับผม
คือ ผมอยู่โรงพักกับพ่อมาตั้งแต่เด็กแล้วผมก็ชอบ ทางตำรวจครับเลยมาสอบ
ทำไมถึงลงที่ภาค2ครับ
ว่าใกล้บ้านครับแล้วก็ ทำงานแถวบ้านได้
ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับมาจากที่ไหนกันบ้างครับเนี่ย
มาจากร้อยเอ็ดครับ
อีกคนละครับ
มาจากสารคามครับ
มาจากสารคามทำไมถึงมาสอบที่ภาค2ครับ
ทำเลดีครับ
มาขุดทองครับ
เดินไวครับ
มาขุดทองนะครับมาขุดทองภาค2แล้วอายุเท่าไหร่กันบ้างครับเนี่ย
ผมพี่นึกอายุ18ครับ
ศิลปกรอายุ18ครับ
จบ แสดงว่าเพิ่งเรียนจบมาแล้วมาสอบเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผม
ก็ ขอให้สู้ๆนะครับผม
ครับ
สวัสดีครับมา
สวัสดีครับ
ครับมาจากที่ไหนครับเนี่ย
มาจากร้อยเอ็ดครับ
มาจากร้อยเอ็ด
ใช่ครับ
ทำไมถึงมาลงภาค2ครับ
เพราะว่าพี่ชายมา พี่ชายเป็นตำรวจอยู่ภาคสองเลยอยาก เดินตามพี่ชายครับ
อ๋อมีไอดอลนะครับเป็นพี่ชายนะครับผม แล้วจบ การศึกษาจากชั้นไหนครับเนี่ย
มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับ
มาสอบกี่ครั้งแล้วครับผม
ครั้งแรกครับ
อันนี้อายุเท่าไหร่นะครับ
ผมอายุ23 ปีครับ
แต่มาสอบครั้งแรกนะครับผม
ใช่ครับ
อันนี้ข้างๆนี่เพื่อนใช่ไหมครับเนี่ย
พี่ชายครับ
อ๋อพี่ชายนะครับ
ครับผม
นะครับผมสวัสดีครับมาจากที่ไหนครับเนี่ย
มาจากร้อยเอ็ดครับ
มาจากร้อยเอ็ดอันนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับผม
อายุ20 ปีครับ
20 ปี สอบมาแล้วกี่ครั้งครับ
ครั้งนี้ครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สองครั้งแรกสอบ
สอบที่นี่นะครับ
ภาคสองเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
ทำไมถึงเลือกลงที่ภาคสองครับ
อยากมาเที่ยวทะเลครับ
อยากมาเที่ยวทะเลนะครับผม
ครับ
สวัสดีครับมาจากที่ไหนกันครับเนี่ย
มาจากฉะเชิงเทราครับ
มาจากฉะเชิงเทราแล้วอันนี้มาสอบครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครั้งแรกครับ
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
18ครับ
ตอนนี้ทำมาลงภาคสองก็เพราะใกล้บ้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับใกล้บ้านเลย
แล้วมั่นใจแค่ไหนครับว่าเราจะ
ก็ 80% ครับมีเขาคอยติวคอยช่วยข้างๆตลอด
กำลังใจดีนะครับ
ครับกำลังใจดี
เจอกันนะครับ
ครับผมว่าครับ
เราก็ฝึกงานก็ทำงานอย่างขมักเขม้นครับ จราจรอำนวยความสะดวกนะครับผม สวัสดีครับมาจากที่ไหนครับเนี่ย
มาจากพัทยา
มาจากพัทยานะครับ อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
20
แล้วแฟนอายุเท่าไหร่ครับ
20
อายุ20แล้วมั่นใจแค่ไหนครับกับการสอบครั้งนี้
ก็ เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยนะครับผม แล้ว พี่ผู้หญิงครับมั่นใจกับเขาแค่ไหนครับคนนี้
ก็มั่นใจมากค่ะ
นะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนายวีรพัฒน์ลือโสภาครับ
ชื่อเล่นครับชื่อเล่น
ชื่อเล่นมิวสิกครับ
มาจากที่ไหนครับ
มาจากร้อยเอ็ดปทุมรัฐครับ
สอบมาแล้วกี่ครั้งครับ
สอบมาแล้วอันนี้รอบที่สองครับ
แล้วครั้งแรกสอบที่ไหนครับ
สอบที่ ภาคหนึ่งครับ
แล้วมั่นใจแค่ไหนครับรอบนี้
ผมมั่นใจ มากๆเลยนะครับ
แล้วมากับใครบ้างครับเนี่ย
มากับ เยอะครับ ดูได้เลย
ครับ
เยอะ
เพื่อนๆใช่ไหมครับ
เพื่อนๆครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ถ่ายไหม เอาสักคนเลยครับสักคนนึง เอาคนนี้คนนี้บิ๊กบิ๊กมาบิ๊กมา
ขอเหตุผลที่มาสอบโรงเรียนสองนะครับ
ก็บอกไปเอาไปเอาไปเอาไป